วันนี้นะคะต้าก็จะมาทำการขอบคุณนะคะ 1,000 subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆที่ทุกคนน่ะ ยังไม่เลิกติดตามต้ายังคอยติดตามต้าอยู่ตลอดยังคอยติดตามช่วยติดตามต้าอยู่ตลอดเวลาขอบคุณมากเลยค่ะ คือแบบว่าเราอะที่เราหายไปนะคะต้าไม่ได้คิดที่จะทิ้งช่องนี้นะคะต้าไม่ได้มีความคิดที่จะเลิกทำหรือจะทิ้งช่องนี้แต่ต้ามีเหตุจำเป็นที่จะ ต้องลงคลิปไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่อัดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มือถือของต้ามือถือของต้าเจ๊งค่ะเจ๊งแล้วมือถือเจ๊งอีกแล้วไม่รักษาของเลยนะมึงอ่ะนะคะมือถือของต้าก็ได้เจ๊งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะมือถือต้าได้เสียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้าเลยไม่สามารถมาอัดได้ นานแล้วค่ะที่มือถือต้าเสียต้าก็เลยไม่ได้อัดไม่ได้ลงอะไร ตอนแรก มันก็ไม่ได้เสียต้าก็ยังไม่ได้ลงเพราะว่ายังคิดคอนเทนต์ไม่ออกพอคิดคอนเทนต์ออกปั๊บเสียเลย อย่างนี้แหละ โชคชะตาแกล้งกันจริงๆเลยค่ะต้าก็อยากจะขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับ 1,000 Subscribe ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงจริงๆไม่คิดว่าจะถึง 1,000 Subscribe จริงๆเพราะว่าตอนที่ต้าลงคลิปล่าสุดเลยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วก็แค่800กว่าเองค่ะไม่คิดว่า ทุกคนจะติดตามต้าจนมาถึง 1,000 Subscribe ได้ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ อย่างน้อยทุกคนก็ยังคอยติดตามต้าอยู่นะคะ ไม่เลิกติดตามต้าไปไหนต้าก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะแล้วต้าก็ถ้าเกิดต้า ได้มีการ พร้อมแล้วที่จะลงคลิปทำอะไรเรียบร้อยต้าก็จะกลับมาอัดเหมือนเดิมต้าจะไม่มีทางทิ้งช่องนี้ไปแน่ๆนอนค่ะต้าทำมาถึงขนาดนี้แล้วต้าก็จะไม่ล้มเลิกเด็ดขาดค่ะ วันนี้ก็จะมาขอบคุณ นะคะแล้วก็จะมาบอกว่าทำไมถึงต้าไม่ได้ลงคลิปแค่นี้ค่ะ ต้าไม่ได้มีความคิดที่จะทิ้งช่องนี้จริงๆนะคะต้าแค่มีเหตุจำเป็นที่อัดไม่ได้คือมือถือเสียค่ะนี่แหละค่ะเหตุจำเป็นที่ใหญ่ที่สุดเลยแล้วตอนนี้อุปกรณ์อะไรของต้าก็ที่สำหรับอัดก็มีการเสียการชำรุดบ้างก็ต้องซื้อใหม่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะวันนี้นะคะต้าก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ต้าก็ยังไม่ได้มีกำหนดหรอกว่าต้าจะกลับมาอัดคลิปจะอัดมาทำคอนเทนต์อะไรเหมือนเดิมตอนไหน เพราะว่าต้าก็ยังไม่รู้ว่าต้าจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ตอนไหนเหมือนกันค่ะวันนี้ต้าก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าต้ามีโอกาสก็จะมาอัดให้ทุกคนนี้นะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 Subscribe นะคะ